นักวิ่งหลายคนนะครับประสบปัญหาคือเวลาวิ่งนะครับวิ่งแบบวิ่งเบาๆหรือวิ่ง easy นะครับแรกๆเนี่ย heart rate อยู่ที่ประมาณโซนสามแต่พอวิ่งต่อไปเรื่อยๆนานๆเข้าเรื่อยๆ heart rate ขึ้นไปที่โซนห้าแล้วก็แช่โซนห้าตลอดทั้งทั้งที่เขาก็ยังไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับเป็นเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังกัน สิ่งที่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันเกิดเรื่องของ cardiac drift เกิดขึ้น หรือเขาเรียกว่าหัวใจมันล่องลอยอะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายใช่ไหมครับโดยเฉพาะที่ outdoor เนี่ยเราออกกำลังกายเนี่ยร่างกายเนี่ยจะมีความร้อนสูงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับร่างกายจะต้องการระบายความร้อนอันนั้นออกมาครับการระบายความร้อนของร่างกายก็คือ เราจะเพิ่มเรื่องของหลอดเลือดหรือเส้นเลือดหรือว่าเลือดต่างๆเนี่ยไปที่ผิวหนังให้มากขึ้นทำให้มีการระบายความร้อนได้ดีขึ้น ระบายเหงื่อได้ดีขึ้นนะครับทำให้อุณหภูมิแกนกลางของร่างกายลดน้อยลงครับบางเมื่อเลือดเนี่ยครับไปพูตามผิวหนังเยอะๆทั่วๆไปใช่ไหมครับทำให้เลือดที่อยู่ในหลอดเลือดเนี่ยลดน้อยลงนะครับคราวนี้พอเลือดที่อยู่ในหลอดเลือดเนี่ยลดน้อยลงแล้วเนี่ยเลือดที่ไหลกลับหัวใจ หรือว่าเรียกว่า venous return